ปาตะอาหารจานเด็ดเพิ่นว่าได้บอกว่ามื้อขึ้นเฮือนขึ้นซานปะนางนี่นะจักสิบอกว่ามื้อใดสิขึ้นเพิ่นเคยบอกนำอยู่บ่
คำหนึ่งบ่
คำหนึ่งบ่เห็นทางแม่เห็นว่าสบายดีสบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันคือเก่าคือเดิม กับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อมามานี่กันนี่แหละ มาทางเฮือนป้านางอีกก่อน มาอัปเดตคือเก่าคือหลัง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งชีวิตประจำวันของป้านางเฮือนซานกันแล้วแล้วยับหมอจอจันกันเข้ามาเนาะมานี่กับทางสาวบุญกาสิได้มาแจ้งทาง เอฟ ซี ให้หูนำเนาะว่าเมื่อใดสิได้ขึ้นเฮือนขึ้นซานปะนางว่าเลิกงามยามดี ว่าทางเมเพิ่นก็ได้บอกทางสบุญว่าเมื่อใดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ขึ้นกับทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นบอกสบุญมาเนาะว่าเมื่อใดสิขึ้นเฮือนขึ้นซานปะนางนี่สบุญก็สิมาแจ้งให้ทางปะนางหูนำเนาะว่าเมื่อใดที่ขึ้นเฮือนขึ้นซานขึ้นเฮ็ดพิธีแบบบ้านเมืองเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตามฮีตตามคองตามประเพณีบ้านเฮาเนาะก็แล้วแต่ผู้มีหรือว่าผู้มีหรือผู้บ่มีเนาะบางคนก็เฮ็ดบ่คือกันบางคนก็เฮ็ดแบบเรียบง่ายบางคนก็จัดใหญ่โตขึ้นอยู่กับฐานะของไผของเราเนาะนี่ฐานะเฮาบ่บ่ร่ำบ่รวยผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ก็แล้วแต่ทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นสิสิให้เฮาเฮ็ดแบบใดสิเฮ็ดส่ำใดเนาะก็ขึ้นอยู่กับทางผู้รักผู้ใหญ่ผู้ที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เฮาถ้าเฮาสิจัดเองหรือว่าเฮ็ดเองสิหามือหายามขึ้นเองกะมันกะสิบ่งามเนาะอันนี้ก็ขึ้นกับทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาอาจังไดก็สิเข้าไปหาทางป้านางก่อนก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณไปทางแม่กับเอื้อยกับอ้ายเนาะที่ไว้วางใจเฮ็ดเฮือนให้ป้านางจนสำเร็จมีแต่รอมืองามยามดีเนาะขึ้นเอามือเอายามอ่าจังสิได้ขึ้นนอนเฮือนนอนซานโอ้มาฮอดเป็นทีเรียบร้อยก็มากับครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าแล้วเดือนหกเจ้าสิหนีไปใส่รอดอ่ามาเดือนหกมันก็มีแต่ฝนตกลงมาเทลงมาแล้วบาดนี้โอ้กอหน่อไม้ก็เขียวอำลำแล้วฝนตกลงมาอ่าโอ้ทางปะนางก็กำลังสิเตรียมไปใช้เด้บาดนี้หืมกะเกียมไปทั้งเด้อบาดนี้
โดยสบายดี
มีหยังสิไปใช้บาดนี้สิไปใช้
กินข้าวหาไก่เอมว่าไง
เออเขาหากระอิ่ม
เลย
ป้าดตะ คือมาเฮ็ดกวนละน้ำลายเถอะ อุ้ยน้ำลายแตก
อันม่วงม่วงม่วงสม
อืมยังสิไปใช้ต่อบัดนี้กินข้าวหากะอิ่ม
ก็เสมื่อยซะก่อนแล้วก็สิเมื่อทมทานแล้ว
อ๋อไปหาหน่อไม้ซะบ่ซะ
แอนอาหาร
ซีมแกงหน่อไม้น้ำเพิ่นมา หาหน่อไม้เดี๋ยวบ่ได้เห็นบ่เห็ดปวกเขาขายอยู่เด้ป้า
บ่มีเด้
ระวังนะเหยียบแป๊บแป๊บแป๊บนะเห็ดปวกกำลังขึ้น
อืม บ่เห็น
บ่โอ้หาหน่อไม้ใช่นะคือว่าเห็นได้
ข้างเงินเต้าถ่านหั่นแหละ
โอ้มันออก
แม่นก็เจ้าจูดแล้วมันนี่มันขึ้น
ว้าสี่ขยุขยะอยู่เลยเนาะ
มันก็อ่อนอยู่มันถึงน้ำผล
อ๋อ
เขาจูดแล้วมันนี่มันก็ป่งขึ้น
อืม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  เขาจุดแล้วมันปงขึ้นบ่านี่
โดย มันก็บ่ได้นอนมันก็บ่นอนใหญ่ดอกหนวดหยังมันหั่นล่ะ
คือนี่ ฮะ เออเป็นหนวดเป็นอย่างแต่มันอ่อนเนาะ
โดย
อืม
แต่แน่ว่านอมันก็มันก็บ่แม่น
อืมนอนใช้คืนนี่นอนนี่บ่นอนเตาถ่าน
นอนเตาถ่าน
อืมพี่ ไม่อันนี้แล้ว อ่าฮะ เดเตาแล้ว อืมอืมกระปุกยังค่ะนี่
กระปุกปลาแดกล่างแล้วก็เลยเอาเข้าไป
เอาเข่าบลมบ่
นะ
บลมบ่ฮะ
บ่ล้ม
แม่นบ่
แม่นลองสอดเข้าไปก็บ่ล้ม
เออไข่ฟ้ามันออกก่อนได้จังลม
<laughs> เป็นแน่
ไข่ไข่ฟ้าออกเลยลมอยุเข้าไปอัดอยู่ในลองมันก็บ่เสือเฮา
เลย
อืมได้ตู้งามอ่ะ
มาแล้วกันแน่มีปลาแดกมันก็เหี่ยแล้วสะบุญ
เอาบ่ไข่ก่อน อืม
ไผก็บ่ล้ม
อืม
เพราะว่าอันนี้มัน
มันต่ำ
แม่
ต้องเอาหน่อยรุ่นนี้เนาะ อาจจะลองไข่เบิ่งอาจจะลองเอาใส่เบิ่ง อืมบ่ลม
บังคับมันโพด
แตกต้อยแอ้เนาะ
เลย
อืมนี่ แม่เพิ่นบ่ได้ว่าให้ไว้นี่ถึกอยู่บ่ แม่เพิ่นเห็นแล้วบ่
ถ้าเพิ่นก็เห็นแล้ว
อืมเงินบ่ได้ให้ย้ายบ่
บ่
อืมเพิ่นมักเพิ่นบอกเด้ว่าหมองนี่มันก็เหมาะสมได้เวลาเฮ็ดกินก็นั่งอยู่นี่
เลย
มันนี่เห็นบ่มันมันอันนี้ซองใส่อ่า อืม อืม
ตาก็เลยเก็บอันนั้นเข้าไป
อืมอืมอืมเก็บเมียนเลย
โดย
อืม โอ้คักได้ฮะ อืม โอ้แมงวันนะก็บ่เข้าอีก
บ่ล้มดอก
บ่ลมแล้วดมอยู่แล้วแมงหมด อ่าจ้ะโอ้เพิ่นสิสิออกไปพุ่น
ไม่
อืมคงแต่ฝนตกเนาะ
เลย
เดียวไปทางไหนก็คือคือบัดนี้
มื้อเช้านี้ตกมื้อเช้า
ตกแห้งบ่เช้านี่
แห้งอยู่แล้วแข็งก็เปียกซะบุญ
บ่เฮามาอยู่หักบ่ได้ตก
ย่างมามื้อเช้านี่เปียกอยู่เด้
อืม
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
ย่างมาบ่เช้า
แม่น
อืมพัก
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พี่ละ
เอามาเบิดแล้วเสื้อผ้า
บ่เอามาพอได้นุ่ง
อ๋อคือว่ามาเปลี่ยนดิ
ยามฉุกเฉิน
มันยังอ่ะนะ
ผักบ้วง
อืมผักบ้วง
แม่ ผักบ้วงกับบ่แม่นผักบ้วงเกี้ยงผักบ้วงขน
ผักบ้วงป่าแหล้ว
แม่ แต่ว่าหนึ่งกินกับแจ่วแซ่บอยู่เด้
อืม
หอม
อืม เดี๋ยวอันเห็ดอันนี้เราก็ได้ยัดเข่าได้มาปีกายนี่เห็นเรากำลังเกี่ยวเด้
เนี่ยใส่
อืม
มันว่าแล้วใส่ก่อน
ไม่ได้ใส่ก่อนเนี่ยอันใดมันบ่ได้เอาตีนมันวะ
อืม เมื่อแล้วพามันได้มันบ่พอ
เอออัด
โตกับโตกับอันนั้นนะบ่ต่อกันนะ
อืม
ใส่ไปเลยล่ะ
<laughs> เอ๊ะ ว่าแต่ อาสิเมื่อเลย เอ๊ะ ว่าก่อนใหม่มันก็ออกบ่กูกอแล้วบ่ป้า
โดย
อืมอืมอืมอ่าไปได้ย่างไปเบิ่งก็ โอ้ อืมฝนตก นี่อ่า ขนาดพักบัวแล้วเบิ่งแล้วหาสิเสียบใส่บ้างนี่น่ะ เนาะยังงามแม่งขึ้นไว้ได้นี่น่ะ ดินนี่งามได้นี่ นี่ เอ้อผักบัวเรางามได้น่ะ เออบ่ดินอันนี้มันสิปลูกงามไวกว่าอันของน้องเมย์เลยอันนี้
บ่ได้อัน
หืม
สะสะบุญบัดนี้น้ำฝนบ่ตกอีหยังนั่นมันแข็งแม่น
มันแห้งไว้ แต่ว่าคันฝนตกนี่ขี้ดินนี่เป็นมันทรายเกมดินแดงๆเด้
เป็นดินแหน อืม
มันคนละแบบกันกับของน้องเมย์เนาะ
อืม
นี่เห็นบ่มันแตะขึ้นนี่ได้ผักบัวอันเฮาซื้อมา
กินปลายมันเงามันพังไว้
กำไรได้นี่
โดย
โอ้กกแป้งนัวได้นี่บ่เอามาให้ใส่
อืม เอามาแต่
เบี้ยมาหุง
เอา
ผู้ได้ไปปลูกไว้หัวห้องน้ำเจ้าโหมันจังส้ม ไปปลูกนะแม่ เอามาแต่ใส่
เอามาแต่ทางเต้าถ่านนั่นแหละหิวเข่าวก็เลย
อ๋อไปปลูกไว้แล้วผมฝนตก
กำลังหิวเข่าวก็เลยแดกไว้นี่ก่อน
จะได้มันสิเหี่ยวปลูกรถมันได้เอามาเลย ปลูกไปปลูกปลูกทั้งห้องน้ำปลูก เวลาน้ำมันไหลออกมันสุ่มโลด อืม ก่อนน้ำไม่นะต่อแล้ว อ้าวมานั่งเด้มานั่งเด้ โอ้ค่ะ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 ครู อืม อืม ก่อนทำไมปะนาง เอ้า มื้อนั้นเฮามามื้อนั้นแม่งอันนั้นหลายหลายมามื้อนี้หนีเบิดแล้ว
แม่น
อุ้ยเฮาย่าน
บ้อง
นั่นแหละเฮาย่านนะ เวลาสิปลูกมะฮุ่ง โอ้เนี่ยก่อสังไข่แล้วฝนตกนี่ขยายเอาอีกปะ นี่งามเลยนี่ โอ้ เห็นบ่ อืมบ่ นี่ อืม ปลูกมันแก้ว
<laughs>
ก็จะไปปลูกใส่หัน
น้ำมันไหลลงมานี้
อืม
เอาเวียนกินยอดมัน
อืม อืม ขุดขุมจับเจือนี่
มันมันบ่เป็นดอกหัวหาเวียนอันยอดมันซื่อ
กินยอดมันเฮ็ดได้กิน
ๆอ้าวพัดใส่น้ำมันก็แซ่บเลย
บ่ ขุดหลกจับเจือนี่
อยู่เทียงก็เลยดึงมา
มีอีกอยู่บ่
บ่ แต่สิเป็น หรือบ่ละ บ่ได้ได้หากมันอันนั้นมาซับ
เป็น ฮะ ขุดลงอีกไปยังช่วงจิงุยแท้
บ่ดอก
มันตื้น เจ้าก็หาไม้มาตอกแล้วก็มัดไว้มันจังบ่ลบ
โดย มีไม้บังคับมัน
นี่เด้ป้าเด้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 น้ำมัน เออเอาค้อนมาตอกตอกแล้วก็อันนั้นไว้ ปลูกพอแล้วปลูกมันมี วิใกล้โพดเจ้าอะ
พอมันติดนี่แหละ
หามานี่หาแนวมามัด ยามันเหยาะ <laughs>
พอมันติดแล้วก็อันนั้นแหละเอาก็เอาออก
อืม
มันบ่ได้หมักน้ำเด้อันนี้ค่ะ น้ำบวมไรก็ตายเด้
อืมกันนั่นแท้มันก็ปลูกโน่นนะมันบ่บวมบ่บวมดอกนี่ฝนตกมันคือไหลพู เออเพราะว่าน้ำมันไหลกายพุ่นอยู่แล้ว อืม มันอยู่ได้บ่โดนต้นมะฮุ่งนะคันมันติดกะบ่เกินสามปี สี่ปี ปลูกยังต้นนก
ตัวนี้แล้วมันแล้วก็เป็นคูน
ต้นนกเพชรวะ
แม่ บอลคอยล้างถ้วยอยู่กอกก็มีเด้ ไปล้างเบี้ยน้อย
เจ้าคือบ่กลมาทางกี่ดินนั่นน่ะ
มันยังเบี้ยน้อย
ทำได้
นี่แหละบนกอกอัน บอนเฮากินตำมะฮุงเฮาแล้วก็อันนั้นเลย
โอ้คันมันอยู่หันกับป้ามันอยู่หันเลยละ เห็นบ่หน่อไม้ตัวนี้ก็ออกดูโอ้โห เอามันขึ้นกอใหญ่ฮะก็ตัดออกอืม
ข้างหน้าก็ยังสิตัดปลายมันอยู่ดิ
อืม ตัดออกอ่ะมันติดยังไงก็เกิดแล้วก็ไปแกงกิน โอ้
แกงซุ่มลุมกันกินนะถึงแซ่บ
รวมกินกันหลายคนอย่างแซ่บ อืมเฮ้ โอ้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  เอาคักแต่ต้นคูนเจ้าและอยู่เฮียงกันนี่ ต้นคูนเจ้านี่สอมให้เงามันเกี้ยงๆ
มาสิขุดเหงาต้นทั้งต่ำลงมันจึงน้ำมันจึง
เงายัง
บ่หยาด เรียกตาม
สิขุดต่ำลง
แม่ ขุดเงามัน มันไถมันก็ลึบลงให้มันสั้นนะ
อ่า
น้ำมันกระบอนะ
อันนี้มันเนินพวกติ
แม่นมันเนื่องแต่ว่าน้ำมันไหล
หากระวังเด้อนี่จะเห็นบ่
ฮะ
นี่
ดอกเยอะ
<laughs> มาแล้วยันมาปวกกิน เดี๋ยวขึ้นลายก็เหลื่อมตาเนาะ อ่าแต่นี่โกน้ำใหม่เรา ทรงสีออกได้นี่เห็นบ่ อืม ดอกกระดูกเลยปะนางนี่ เออตัวโอ้โหโอ้ ซานลานแว่น อ่ะมานั่งพี่ได้ปะ เออมานั่งคุยกันก่อนจักเล็กจักหน่อย ป้าตัว อาหารจานเด็ดเพิ่นว่า อุ้ย
<laughs> อาหารจานเด็ด
น้ำลายแตกอยู่แต่บ่อยาก
แต่บอก
น้ำลายแตกม่วงแต่เฮาบ่คิดอยาก คันคันว่ากินบางมาเช้านี่เจ้าฮู้บ่ว่าเฮาอยากหยัง
แม่ อย่างไง
อันนี้น้ำลายแตกแต่เฮาบ่คิดอยากเฮาเห็นเขาขายมักต้อง
โอ้
เฮาเห็นทงมักต้องน้ำลายเฮาแตก <laughs> เฮาเลยว่าขึ้นจะกินตำมักต้องเด้เฮาว่าคือทรงสิแซ่บ
มันก็ชมมันก็ชมคือกันนี่แหละ
เอาแบบว่าตำหั้นนะทรงสิแซ่บแท้สิดอกแบบ
เลย
บ่ตำก็ซับๆแล้วก็พริกผงหั้นนะความคิดหั้นน่ะ
แบบขุก
หน่วยใหญ่ๆเด้ซ้ำนี่
แบบขุกข้ามมือเลยค่ะบอก
หน่วยมันซ้ำพี่เฮาว่าเอ้า มักต้องใหญ่มาทางเฮาเลยว่าคิดเอ้ยคิดอยากเด้ว่ะ
ขนาดว่ากันน้ำลายแตกแล้ว
<laughs> มานั่งคิดอยากคือเฮาอะ มะม่วงนี่เฮากินได้อยู่ครับแต่ว่ามักต้องเฮาคิดอยากนะแบบว่า
อืม
เอ็ดขย้ำขย้ำขย้ำนะ
เลย
ใส่หวานๆนิดหน่อยน้ำตาลน้ำ น้ำลายแตก
<laughs>
<laughs> อ้าววันนี้ก็ สิออกไปแล้ว
ยังเป็น
อื มอืมอืมอืม คือว่ามื้อนี้เนาะเฮามานั่ง คุยกันไอ้แม่เพิ่น ได้บอกว่ามื้อขึ้นเฮือนขึ้นศาลปะนางนี่นะจักกี่บ่ว่ามื้อใดสิขึ้น เพิ่นเคยเว้านำอยู่บ่
คำหนึ่งบ่
คำหนึ่งบ่เห็นทางแม่เพิ่นว่า วันที่เจ็ดนะถึงวันที่เจ็ดพี่น้องเอ้ย วันที่เจ็ดพอดีเบิดเดือนนี้เพิ่นว่าแม่เพิ่นเลือกมาเองเนาะ เมื่อวันที่เจ็ดแต่เฮาบ่ฮู้ว่ามันหยัง ขึ้นอยู่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเลือกมาให้
โดย
เมื่อวันที่เจ็ดว่าซั่น
มันก็กันดีแล้วเพิ่นหาให้
อืม แม่เราหาเองแล้ว
โดย
วันที่เจ็ด มักแบบได้ปะนางมักแบบ มาเฮ็ดกินเองบ่หรือว่ามักแบบได้เจ้า
ไปไปสิ
วันที่เจ็ดพี่น้องเอ้ยวันที่เจ็ดเออเดือนอัน อันนั้นเพิ่นนั่นแหละเดือนเดือนหกสกลเนาะมันคือเอากันเนาะ
หกสกุล
โดยวันที่เจ็ดเพิ่นนะออกไม่คำหนึ่งทางเมเพิ่นว่าเนาะอ่ะอีกบ่โดนหรอกมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบสี่บ่ มียี่สิบสี่อ่ะอีกบ่โดน
แม่น
อีกสิบกว่ามื้อป้าก็สิได้มานอนพี่ฝนบ่เข้าตกของใครเนาะ
โดย
เพิ่นก็หามือหายามให้เพิ่นโทรมาบอกเนาะ หาคนก็ หาพ่อหาเอื้อยน้องเฮานำบ่ใกล้บ่ทัดนี่แหละทางแม่เพิ่นว่าเฮ็ดตาม
แม่น
นี่เฮาเพราะว่าเฮือนซานเฮาก็เฮาบ่ได้เป็นคนร่ำคนรวย
โดย
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้แหละแล้วแต่เพิ่นสิว่าให้เฮา เฮ็ดแบบใด แบบเรื่องประเพณีนี่ก็ก็เคยไผเคยมันใด
แม่นอยู่
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด ขึ้นเฮือนขึ้นซานเนาะผู้ลางคนก็เฮ็ดแบบง่ายๆกลางคืนได้ลักขึ้นนอนเอาก็มี
แม่นข้อยก็เห็นอยู่เด้
แม่นว่านั่นแหละ
อ่า
ถ้าว่าเฮาบ่มีเนาะแถวบ้านเฮาก็มีแบบโอ้ยมื้อนี้มื้อนี้มื้ออื่นเนาะ มื้อจบมื้องามนี่กลางคืนมาเพิ่นก็ลักขึ้นไปนอนโลดพอเป็นผู้เฒ่านะเนาะเพิ่นลักขึ้นนอนให้
โดย
หากแต่ เดี๋ยวนี้ก็ ส่วนมากก็สิมีผ้าขวัญเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
หมอสูตรแห่ แต่ละบ้านก็บ่คือกันมันเทื่อกับเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะ
แม่นเฮา
คนรวยเพิ่นก็จัดแนวนึงเฮาคนธรรมดาก็จัดแนวนึง ถ้าคนธรรมดาสามัญเฮา นี่ก็เลยแวะมาหาทางปานางมาคุยมาโอบมาล้มกันเรื่องเฮือนขึ้นเฮือนขึ้นซ่านนี่แหละ ทางแม่เพิ่นนี่ป้าบอกแบบเรียบง่ายเลยเด้อป้านางเอ้ยบ่อยากให้จับให้บายหยังเลยล่ะว่ะ ยังก็ซื้อมาแล้วล่ะบ่ต้องเฮ็ดล่ะว่ะเราบอกเฮา
โดย
ว่าก็แล้วแต่ทางแม่เพิ่นสิว่า ยังก็ซื้อเอาโลดล่ะว่ะลาบซีนก็ไปให้ลาบก็ให้ก็ไปลาบเอาโลดล่ะว่ะ
โดยแต่ว่ามันยุ่งยาก
เฮ็ดก็มันยากแล้วว่ะ
โดย
เอาเฮาหาคนหนึ่งเก้าคนสิบคนนี่เอ้ยน้องน้องบ่ใกล้มาทานเฮานี่ก็ พอแล้วว่ะ เรื่องขืนซานเอามือจบมืองามยามดีเลยกะ แล้วเจ้าก็ได้มานอนบัดนี้
แม่น
ซ้ำสินอนแย่งดอกไฟซ้ำได้อยู่แล้วแมงเมาพอได้คุใส่ใส่หลังมุ้ง <laughs> บ่นอนมานอนแย่งนี่
เออ แต่
<laughs> เจ้าเปิดไฟนอนบ่ได้ได้นะฮะอยู่ในเฮือนฮะ
แม่นอยู่
แมงเมาหุ่มของหาเจ้าแล้วแหละ
เปิดบ่ได้อีหลี เปิดได้แต่ยามกลางมุ้งนั่น หลับแล้วสิเปิดให้ยังเนาะ
เปิดก็เปิดแต่ทางนอก
แม่น
เปิดทางนอก คันบ่เปิดมันเปิดมืดคันเปิดทางนอกเฮาก็เปิดตาราง
โดย
เปิดตารางเอาก็แจ้งแหล้ว คันบ่เปิดแล้วมันมันบ่คักมันมืดหูมืดตา
แม่น
ตารางถ้าเปิดใส่ทั้งไรก็เห็นเห็นเบิด
ไผไปไผไปไผมาก็ พอเห็นเนาะ
แม่น หาหมอดเบิดหลายบ่คักแล้วเฮาเฮือนเฮาไต้ไฟได้
โดย
เสียแพงแล้วแต่ละเดือนก็ แพงก็ยามันแล้วเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาเฮ็ดเป็นประเทศเป็นแต่ตะเกียงบัดนี้
<laughs> ตะแกรงน่ะเป็นเลยเนาะ
ตะเกียงก็เฮ็ดบ่เฮ็ดเป็นอยู่ บัดเฮ็ดน้ำมันติบ่เป็นบัดนี้
แม่นต้องได้ซื้อ
คันว่าใต้ตะเกียงนี่มาไล่เฉลี่ยเบิ่งแล้วน่ะเบิดหลายกว่าเสียค่าไฟเด้
<laughs> แม่นเด้อ
ค่าไฟมันสิแพงแต่ทำอิฐอยู่เฮือนเฮาน่ะเดี๋ยวนี้ก็
เดือนนี้ก็ลิตรเท่าใด
คุ้มแต่เดือนห้าสิบสูงสุดก็
อืม
แสนหนึ่ง
เห็นน้องดวงซื้อมาใส่รถสามสิบ บ่เครื่องฮอดกวดอัน
สั้นแล้ว
เป๊ปซี่
สมมติเฮาใต้ตะเกียงเนาะเฮ็ดตะเกียงใต้ซาอยู่หน้าเฮาได้นี่
แม่น
น้ำมันนี่เบิดสองสามลิตรพุ่น ใต้แนวจูดทิ่มเนาะเอาใส่กับ
แม่น
ใส่ขวดแล้วก็เอาฝายย้อนลงมานี่น้ำมันมันก็ดูขึ้นตามน้ำ
แม่น
เบิดแล้วก็ใส่เบิดแล้วก็ใส่มานี่ เบิดห้าเดือนหนึ่งสองสามลิตรมาไล่เบิ่งเฉลี่ยเบิ่งโอ้ ใต้ตะเกียงกับเบิดเงินคือกันว่ะ
แต่ซ้ำเฮาเสียค่าไฟ
แม่นเท่าว่า เท่าว่าเฮาบ่ได้ซื้อตะเกียงหั้นแหละตะเกียงเฮาเฮ็ดเอา ซื้อแต่น้ำมันเนาะ
โดย
ถ้าเลือกไล่ไปก็บ่อยากใส่ตะเกียงดอกว่าพื้นมัน สมมติ
<laughs>
หากเห็นว่ามีไฟฟ้าก็อย่าลืมได้ตะเกียงค่ะ
อย่าลืมเลยน้องจ้ะ
เฮ็ดไว้ได้บ่ถึกไฟฟ้าบ่มา
ไฟไฟบ่มาบัดสิงมแต่
แม
งมเท้าอยู่เด้
่นไฟฟ้าบ่มาก็พอได้ใต้ตะเกียงอะแหละเฮือนเฮามีได้เฮือนน่ะตะเกียง
แม่
ไฟบ่มาก็ใต้ตามโบราณพ่อแม่พาใต้
ก็ ก็โกใส่ ใส่ขวดเอ็มร้อยให้ละ
แต่ข้าวตะกี้แห้งใต้กระบองไปหาก้านเขียดแต่ป้าเคยบอก
เคย
ใกล้กระบองเด้
บัดกลับมาแล้วหูดังเป็นซี่หมด
โอ้ดังดำเบิดอันนี้
<laughs>
เคยว่าจักอะก้านเขียดใต้กระบองเด้เออใต้กระบองเนี่ยไปก้านเขียดน้อย
เอ้ย กลับ กลับมาแล้ว ดังเป็นหนวดหมดเลย
เออ
เป็นควันเด่นเนาะเขาตอนนั้นก็เจ้าใส่ไม้ไม้ฟางเนาะมันเป็นหูเนาะแล้วก็เอาผ้าใส่ทางเทิงใต้โอ้หุงคักเลย
ไปก้านเขียดนะ
<laughs>
โอ้ โอ้ลายใหญ่ฮะมาแจ้งบอกซ้ำนี่แหละพี่น้องมาแจ้งบอก เอฟ ซี แล้วก็บอกปะนางน้ำเนาะมืองามยามดีเพิ่นวันที่เจ็ด เป็นเมื่อขึ้นเฮือนขึ้นซานเนาะป้าเนาะอาจจะในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ
โดย โดย
ไปทางแม่บุตรีและเอ้ยน้อยไอ้งวนเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์ที่ให้ความฝันปะนางเป็นจริงเนาะขอบคุณขอบคุณ เออสุขุสุคนที่ซอยเหลือเข้ามาเด้อแม่และเอ้ยอ้ายเนาะให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจเสมอหน้ามา อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพาพี่น้องอำลาพาจากไปแล้วเนาะพบกันในคลิปหน้าเด้อสำบายด
โดย สบายดีี